งานนี้รัฐบาลมีหนาว เพื่อนทักษิณตั้งกลุ่มแคร์เปิดชื่อคนดังเซเลบแห่ร่วมก่อนลุยตั้งพรรค เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2563 รายงานข่าวแจ้งว่าขณะนี้อดีตแกนนำและผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทย ประกอบด้วย นายพงศักดิ์รักตพงษ์ไพศาล นายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดช นายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีและนายภูมิธรรมเวชยชัยซึ่งล้วนเป็นคนสำคัญของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้มีการพูดคุยและหารือกันอย่างต่อเนื่องภายใต้สถานการณ์การเมืองและสภาพเศรษฐกิจของประเทศ ที่ทุกฝ่ายเห็นตรงกันว่ามีปัญหาอย่างมาก รายงานข่าวแจ้งต่อว่าเชื่อว่าหากไม่เร่งหาทางออกทั้งวิกฤตทางการเมืองและเศรษฐกิจจะยิ่งเกิดปัญหารุนแรงมากกว่านี้ และเห็นตรงกันว่าผู้นำรัฐบาลในปัจจุบันไม่มีศักยภาพเพียงพอที่จะแก้ไขปัญหาประเทศได้ และมองว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องร่วมกันหาทางออกให้กับประเทศ จนนำมาสู่การตั้งกลุ่มแคร์ขึ้นย่อมาจาก Continuability Renew Efficiency รายงานข่าวแจ้งอีกว่าซึ่งขณะนี้มีประชาชนที่คิดเหมือนแกนนำกลุ่มนี้ตอบรับเข้าร่วมพูดคุยกับทางกลุ่มเนื่องจากทุกคนมองเห็นปัญหาร่วมกันและมีความห่วงใยบ้านเมืองซึ่งเป็นบุคคลที่ล้วนเป็นผู้มีชื่อเสียงและมีประสบการณ์จากหลากหลายสาขาอาชีพทั้งแวดวงการเมืองเศรษฐกิจนักวิชาการสื่อสารมวลชนกลุ่มสตาร์ทอัพประมาณ 30-40 คน เช่น ดร.โกรงนายวีรพงษ์รามางกูลอดีตรองนายกรัฐมนตรีนายชัชชาติสิทธิพันธ์นายดวงฤทธิ์บุญนาค นายอนุสรณ์ธรรมใจ นายโชติชัยเจริญงาม นายสุภวุฒิสายเชื้อเป็นต้น มาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นปัญหาของประเทศรวมทั้งพูดคุยและเสนอแนะเพื่อหาทางออก รายงานข่าวแจ้งว่าขณะนี้ ทางแกนนำกลุ่มเตรียมจัดตั้งเป็นเพจแคร์ขึ้นเพื่อสื่อสารกับประชาชนผ่านทางโซเชียลมีเดียคาดว่าจะมีความชัดเจนภายใน1สัปดาห์นี้ โดยบุคคลที่ตอบรับจะมาร่วมพูดคุยปัญหาและร่วมกันหาทางออก เพราะทุกฝ่ายห่วงใยเห็นตรงกันว่าประเทศถึงทางตันแล้วและเมื่อทุกฝ่ายมีจุดร่วมที่ตรงกัน ก็อาจจะนำไปสู่การตั้งพรรคการเมืองใหม่ต่อไป งานนี้รัฐบาลมีหนาว ชัดแล้วอดีตมือขวาทักษิณลุยทำพรรคแน่อดีตคนไทยรักไทยเผยคอนเซปต์ดึงคนรุ่นใหม่แย้มมีตัวเลือกคนนำพรรคใหม่ รายงานข่าวจากพรรคเพื่อไทยแจ้งว่าสำหรับกระแสข่าวการตั้งพรรคการเมืองใหม่แยกตัวออกจากพรรคเพื่อไทยยอมรับว่ามีการพูดคุยกันระหว่างแกนนำระดับผู้ใหญ่ของพรรคจริงแต่เป็นการพูดคุยในกรอบกว้างๆโดยผู้ใหญ่ที่พรรคให้ความเคารพเสนอให้แกนนำคนสำคัญของพรรคจำนวนหนึ่งไปคิดวางโมเดลการตั้งพรรคใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งพรรค เพราะ หากรัฐธรรมนูญยังแก้ไขไม่ได้และเป็นเช่นนี้ต่อไป อย่างไรก็ต้องมีอีกหนึ่งพรรคขึ้นมาเพื่อใช้เป็นพรรคบัญชีรายชื่อเหมือนเมื่อครั้งตั้งพรรคไทยรักษาชาติที่สำคัญเมื่อดูจากสภาพรัฐบาลในการบริหารงานที่ล้มเหลวผิดพลาดจนสภาพเศรษฐกิจย่ำแย่คาดการณ์ว่าโอกาสที่จะมีการเลือกตั้งใหม่ในช่วงปลายปีอาจจะมีโอกาสเป็นไปได้ รายงานข่าวระบุอีกว่าสำหรับโมเดลที่คิดกันไว้คร่าวๆขณะนี้ คือจะดึงคนจากอดีตพรรคไทยรักไทยซึ่งเป็นพรรคการเมืองที่ประสบความสำเร็จทั้งเรื่องการแก้ไขวิกฤตแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและโรคระบาดซึ่งประชาชนให้การตอบรับอย่างมากกลับมารีแบรนด์กันอีกครั้งโดยมีอดีตแกนนำและผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยจำนวนหนึ่งอาทิ นายพงศักดิ์รักตพงษ์ไพศาลนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดช นายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีเป็นต้น ซึ่งเป็นคนสำคัญของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี เป็นผู้ขับเคลื่อนพรรคใหม่ที่จะเกิดขึ้น ส่วนที่มีกระแสข่าวจะมีอดีตแกนนำพรรคไทยรักษาชาติอาทิ นายจาตุรนต์ฉายแสง นายพิชัยนริพพันธ์เป็นต้นมาร่วมก่อตั้งพรรคใหม่ด้วยนั้น ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงยังไม่มีการทาบทามคนกลุ่มนี้ให้มาร่วมงานกับพรรคใหม่ แต่หากอดีตแกนนำพรรคไทยรักษาชาติจะไปตั้งพรรคใหม่ก็ถือเป็นสิทธิ์และจะยังคงเป็นแนวร่วมที่มีอุดมการณ์ยึดมั่นระบอบประชาธิปไตยเหมือนกัน เมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2563 รายงานข่าวแจ้งว่าหลังจากมีกระแสข่าวการจัดตั้งพรรคใหม่โดยโยงการตั้งพรรคของฝ่ายแกนนำพรรคไทยรักษาชาติกับกลุ่มฝากฝั่งอดีตแกนนำพรรคไทยรักไทยทำให้นายจาตุรนต์ฉายแสงอดีตแกนนำพรรคไทยรักษาชาติและแกนนำกลุ่มก้าวต่อไปเพื่อประชาธิปไตยมีอาการหัวเสียเล็กน้อย เพราะการมีข่าวออกไปก่อนทำให้ถูกจับจ้องและทำให้การขับเคลื่อนเรื่องตั้งพรรคยากขึ้น ทั้งนี้ทางกลุ่มมีแพลนจะตั้งพรรคมานานแล้วตั้งแต่พรรคไทยรักษาชาติถูกยุบไปใหม่ๆได้มีการจับกลุ่มพูดคุยเรื่องนี้ตามโอกาสต่างๆและอาจแยกกันเดินกับพรรคใหม่ของทางรุ่นใหญ่จากอดีตพรรคไทยรักไทยแต่ยังเป็นแนวร่วมฝ่ายประชาธิปไตยเดียวกัน ขณะที่พรรคใหม่ฝั่งไทยรักไทยขณะนี้ทราบว่ามีตัวบุคคลที่จะมานำพรรคในใจผู้หลักผู้ใหญ่บ้างแล้วซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับผู้บริหารพรรคเพื่อไทยชุดปัจจุบัน ด้านนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลี กล่าวถึงกรณีกระแสดังกล่าวในรายการสุมหัวคิดทาง Voice TV เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม ระบุว่า ยอมรับมีการพูดคุยกันจริงระหว่างตนกับนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริเดชและนายภูมิธรรมเวชยชัย อดีตเลขาธิการพรรคเพื่อไทย และหากดูจากการเลือกตั้งเมื่อรอบที่ผ่านมาปี 2562 อดีตพรรคอนาคตใหม่ได้เสียงคนรุ่นใหม่จำนวนมากแต่ยังไม่ทั้งหมดเด็ดขาดและคนรุ่นใหม่บางส่วนอาจจะมองว่าอนาคตใหม่ยังไม่ใช่ตัวแทนของเขาจริงๆ ฝากพรรคเพื่อไทยก็มีความพยายามปรับตัวอยู่ตั้งแต่หลังการเลือกตั้งจนกระทั่งถึงปัจจุบันก็ต้องเรียนตรงๆเราเห็นความพยายามนี้ของพรรคเพื่อไทยยังไม่พอ สุดท้ายหากไม่ปรับตัวก็จะเสื่อมความนิยมลงเรื่อยๆนายแพทย์สุรพงษ์ยังยกตัวอย่างในกรณีพรรคเพื่อไทยเช่น การเลือกกรรมการบริหารพรรคที่อายุมากคนรุ่นใหม่เข้าไปมีส่วนร่วมน้อยหรือการเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เข้าไปบริหารพรรคอย่างจริงจัง สมัยก่อตั้งพรรคไทยรักไทยที่ตนเองมีส่วนร่วมก่อตั้ง ช่วงนั้นอายุเพียง 44 ปี และหลายๆคนก็อายุเพียง 40 ปี ในทั้งนี้ตนมองว่าคนอายุ 30 ถึง 40 ที่เก่งๆมีมากมายแต่ทำไมไม่รับโอกาสหรือแม้กระทั่งเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบที่ผ่านมาที่ค่อนข้างเป็นปัญหา นายแพทย์สุรพงษ์กล่าวต่ออีกว่าผู้อาวุโสของพรรคต้องเริ่มให้คนรุ่นใหม่แสดงบทบาทได้แล้ว คนรุ่นใหม่ไม่ได้ขาดความรู้ความสามารถแต่เขาขาดโอกาส ดังนั้นควรต้องให้เขามีโอกาสแสดงบทบาทบ้าง อย่างกรรมาธิการงบประมาณแทบไม่มีสสคนรุ่นใหม่เข้าไปเลย นายแพทย์สุรพงษ์กล่าวตอนท้ายว่าณวันนี้ ยังไม่ได้คิดถึงการตั้งพรรคการเมืองแต่ต้องการระดมคนรุ่นใหม่จากทุกภาคส่วน วัยทำงานวัยกลางคนนิสิตนักศึกษาที่เพิ่งจบใหม่มาช่วยกันดูว่ามองอนาคตประเทศไทยกันอย่างไรความถดถอยของภาวะคนยากจนในประเทศนี้ ในภาวะโควิดแบบนี้ จะเดินต่อกันอย่างไรและเมื่อถึงจุดหนึ่งเมื่อมีองค์กรและมี movement จึงค่อยนำเสนอแนวคิดว่าประเทศไทยควรจะเดินต่อแบบนี้เช่นนี้เป็นต้น ด้านภูมิธรรมตอบแล้ว ปมเพื่อนทักษิณตั้งกลุ่มแคร์แย้มอะไรก็เกิดได้ ภูมิธรรมไม่ปิดทางรวมตัวตั้งพรรคแย้มอะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกคนต้องดิ้นรนหาทางออกให้กับประเทศ รับพูดคุยกันตามโอกาสต่างๆจริง เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม นายภูมิธรรมเวชยชัย ที่ปรึกษาผู้นำฝ่ายค้านในสภา กล่าวถึงกรณีที่มีชื่อรวมตัวกันของอดีตแกนนำพรรคไทยรักไทย ตั้งกลุ่มแคร์ว่า ตอนนี้ยังไม่มีชื่อกลุ่ม หรือรวมตัวกันตั้งกลุ่มอย่างที่เป็นข่าว เนื่องจากยังไม่เคยได้ประชุมร่วมกัน แต่มีการพูดคุยกันของกลุ่มคนบางคนที่มองเห็นปัญหาของบ้านเมือง รัฐบาลยังฟังเสียงประชาชนน้อย และไม่มีศักยภาพในการจัดการปัญหา ทำให้ประเทศ เผชิญกับวิกฤตทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคม อันเนื่องมาจากคนจะตกงานอีกมากในอนาคต ทุกคนที่ได้พูดคุยกันต่างก็มองเห็นปัญหา ถ้าตราบใดที่กฎกติกายังเป็นอย่างนี้ รัฐบาลยังเป็นแบบนี้ มีวิธีคิดและจัดการปัญหาแบบนี้ ดูไม่มีอนาคต เราจึงชวนกันหาทางออก หาทางแก้ไขปัญหาให้กับบ้านเมือง ซึ่งก็ได้มีการพูดคุยกันเป็นส่วนๆตามงาน หรือวาระโอกาสที่ได้พบปะกัน แต่ยังไม่ได้มีการตั้งพรรคอะไร แต่ถ้าสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เพื่อหาทางออกให้กับประเทศในยามเกิดวิกฤต เพราะโดยธรรมชาติของทุกคนคือต้องดิ้นรนหาทางออก